กี่ปีแล้วที่กรุงเทพอยู่ภายใต้อิทธิพลการเมือง ปีพ.ศ. 2556 ถึงเวลาที่กรุงเทพจะเป็นอิสระ เราน่าจะให้กรุงเทพปลอดพรรคการเมืองเสียที ควรจะได้นักบริหารที่สามารถประสานได้ทุกฝ่าย ผมเป็นนักธุรกิจ เป็นนักบริหาร เป็นที่ปรึกษาของรัฐมนตรีแทบทุกรัฐบาล แทบทุกพรรค แทบทุกกระทรวง ผมไม่มีนโยบายขายฝันแบบนักการเมือง แต่ผมมีแนวคิดแบบนักบริหารเมือง ที่สามารถทำได้จริง สังคมที่คนทำงานสามกะ ทั้งกลางวันและกลางคืน มีการเติบโตอยู่ตลอดเวลา กรุงเทพต้อง 24 ชั่วโมง ผมมั่นใจไม่ว่ารัฐบาลมาจากพรรคการเมืองไหน ผมก็พร้อมที่จะบริหารกรุงเทพให้มีความก้าวหน้า สามารถประสานความร่วมมือจากทุกฝ่ายได้โดยไม่มีความขัดแย้ง มาช่วยกันปลดปล่อยกรุงเทพให้เป็นอิสระจากพรรคการเมือง เบื่อพรรคเบื่อนักการเมือง เลือกนักบริหาร KOSIT เบอร์ 10 กรุงเทพเป็นไปได้